ครับสวัสดีครับชิ้นชวนกินครับ ดูตลาดนัดคำหยาดเห็นปลาหมึกน่ากินครับเดี๋ยวลองชิมดู
เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ค่ะเรียงเบอร์เรียงเบอร์เรียงเบอร์
อันนี้มันอะไรอ่ะ ปาก แล้วเนี่ย ฮะ
เรียงเบอร์ค่ะพี่เรียงเบอร์
ในตัวปลาหมึกปากไม้เท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
เราจะลองชิมปากดูครับของไม้
เรียงเบอร์ไหมคะ 5 บาทจ้า เรียงเบอร์ค่ะพี่เรียงเบอร์ เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ เรียงเบอร์เรียงเบอร์เรียงเบอร์
ครับพอดีวันนี้หวยออกก็เลย มีคนขายเรียงเบอร์อยู่ข้างๆ
เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ค่ะเรียงเบอร์5 บาทจ้า
กินแล้ว
ผมแห้งๆหน่อยนะครับ
เรียงเบอร์ค่ะเรียงเบอร์
ร้อน
เรียงเบอร์ค่ะเรียงเบอร์ เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งครับ
เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ เรียงเบอร์ค่ะเรียงเบอร์ เรียงเบอร์ไหมคะ5 บาท
น้ำเผ็ดนะจ๊ะ
เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ค่ะเรียงเบอร์เรียงเบอร์ เรียงเบอร์เรียงเบอร์เรียงเบอร์
อันนั้นของเขาไม่รู้นะ
เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์5 บาท เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ค่ะเรียงเบอร์ค่ะ เรียงเบอร์ไหมคะ5 บาท เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ค่ะเรียงเบอร์เรียงเบอร์
พอแล้วนะ
ได้แล้วครับ
เรียงเบอร์ค่ะพี่เรียงเบอร์ เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์
ยังไม่ใส่
ใส่น้ำจิ้มไหม จิ้มไหมจ๊ะเรียงเบอร์ไหมคะ5 บาทจ้า
ครับได้แล้วเดี๋ยวลองชิมดู
เรียงเบอร์ไหมคะ5 บาทจ้า เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ค่ะเรียงเบอร์
กรอบอร่อยอ่ะ
เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์เรียงเบอร์เรียงเบอร์
น้ำจิ้มก็แซ่บใช้ได้
เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ค่ะเรียงเบอร์เรียงเบอร์ เรียงเบอร์ค่ะพี่เรียงเบอร์เรียงเบอร์ เรียงเบอร์ไหมคะ5 บาท เรียงเบอร์ไหมคะเรียงเบอร์ค่ะเรียงเบอร์ เรียงเบอร์เรียงเบอร์
โอเคครับอร่อยครับน้ำจิ้มกระแซ่บใช้ได้ ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องชิ้นชวนกินนะครับสวัสดีครับ